สองแบบ สองสไตล์ แต่งแบบจัดหนักจัดเต็ม โปรแรงไปเลยจ้า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีอะไรบ้างเดี๋ยวปัดพาไปชม มาเลยค่ะ คันแรกของเรานะคะ ไททันพลัสสี่ประตูยกสูงคันนี้ คุณลูกค้า request มาเลยค่ะ ขอแบบว่าหล่อดุแต่แบบเรียบหรูค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ด้านหน้า ไททันค่ะ อักษรไททันสปอร์ต สีแดงตัดกับตัวรถได้ดี ลงมานะคะ ด้านล่าง กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าของเราก็ยังใหญ่ดุดันเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะ สเกิร์ตหน้าค่ะ สเกิร์ตหน้าสีดำนะคะ สีเดียวกับกระจังหน้ามาพร้อมกับหูแดงเท่ๆ พร้อมไฟ daylight นะจ๊ะ ในส่วนต่อมาค่ะ ครอบตัว C ครอบตัว C ของเราก็ทำให้เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ดูดุดันเข้ากับตัวหน้ารถมากเลย ในส่วนต่อมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อของเรานะคะ ซุ้มล้อ หก นิ้วมีหมุดเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ รองรับกับตัวรถและก็ตัววงล้อได้ดี ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กของอะไร ในส่วนของล้อนะคะ ล้อของเราเป็นล้อใบพัดนะคะสีดำตัดแดง ขอบ สิบแปด มาพร้อมที่ครอบเบสสีดำ ลูกค้าต้องการเป็นความดุดันสีดำแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางเป็นยางออฟโรดเลยค่ะ ต่อมานะคะ ด้านข้างของเรามีให้ราวหลังคาค่ะ ราวหลังคาสีดำ ฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกัน เจ็ด ปีเต็มๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้ความเข้มที่เท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง แปดสิบ นะคะ ในจุดต่อมาค่ะ นี่เลย กันศาสตร์ กันศาสตร์ของเราให้ไปเลยนะคะ สี่ ชิ้น มาพร้อมกับอักษรนะคะ All New Triton เหมือนเดิมค่ะ เบ้ารองมือจับ Kevlar มีอักษรไททันด้วยนะคะ และในส่วนต่อมาที่ลูกค้าต้องการเลยก็คือ roll bar เหล็กค่ะ ของ Outlander roll bar เหล็กแข็งแกร่งดุดันนะคะ เราก็แถมให้กับคุณลูกค้าค่ะ และในจุดต่อมาครอบไฟท้าย ในส่วนของครอบไฟท้ายนะคะ ลูกค้าต้องการมีอักษรไททันสีแดงด้วย เราก็จัดให้ค่ะ พอก่อนอะไรนะ แล้วที่จอดกันด้านข้างนี้ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ไททันสี่ประตูยกสูงพลัสเหมือนกันนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการแบบดุดัน ดุจริงๆค่ะ ขับออกนอกถนนแล้วต้องละสายตาไม่ได้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวปัดพาไปดูนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ด้านหน้าอักษรไททันสปอร์ตสีแดง ตัดกับกระจังหน้าสีดำ มาด้วยที่ชุดแต่งกันชนหน้าสเกิร์ตทำสีดำแล้วนะคะ พร้อมกับหูแดง แล้วก็มีไฟ daytime เหมือนกันนะคะ และดูดุดันเท่เหมือนกันเลยค่ะ มาพร้อมกับครอบตัว C คันนี้ลูกค้าต้องการครอบตัว C ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ครอบไฟเลี้ยว ทุกอย่างคันนี้ลูกค้าต้องการครอบเป็นสีดำหมดเลยค่ะ ซุ้มล้อ หก นิ้วมีหมุดเหมือนกันค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ แม็ก ขอบ สิบแปด ลายมาเวล ดำแดง เป็นไงคะ เท่ ในจุดต่อมานะคะ สติกเกอร์ค่ะ คันนี้ลูกค้าขอเป็นสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ อักษรไททันค่ะ และดูแบบว่า เป็นตัวตนของลูกค้าค่ะ คันนี้ไม่มีกันสาด ตัด สาม สาม สอง หนึ่ง คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องการราวหลังคาค่ะ ลูกค้าบอกว่ามันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ลูกค้าเลยขอเป็น กันสาด เบ้ารองมือจับ นะคะ เบ้ารองมือจับคันนี้ลูกค้าขอเป็นแบบสีดำเงาเพื่อที่จะให้ได้เข้ากับ ครอบชุดอื่นที่เป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ ฟิล์มลูกค้าเลือกเป็น แปดสิบ รอบคัน เพราะลูกค้าสายตาไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่อยากไม่อยากโดนแสงแดดมาก เน้นขับกลางวันไม่ได้เน้นขับกลางคืนค่ะ เน้นเท่กลางวัน ต่อมานะคะที่เหมือนกันก็คือ roll bar เหล็กค่ะ roll bar เหล็กของ Outlander เหมือนเดิมนะคะ ที่เราจะแถมให้ลูกค้าแบบฟรีๆกันไปเลย จบที่ครอบไฟท้ายก็เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะ โปรเดียวกับคันนู้นเลยค่ะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าต้องการแต่งแบบนี้ สองแบบสองสไตล์ที่ลูกค้าต่างคนต่างมาต่างพื้นที่ แต่มีใจรัก ไททันสี่ประตูพัดเหมือนกัน สำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแต่งแบบเรียบหรู หรือแต่งแบบหล่อดุดัน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาที่ปัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ สอง ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ปัดขอฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok หรือ YouTube ลูกค้าสามารถ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับปัดได้เลยนะคะ วันนี้ปัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ